โอ้ยช่วงล่างคนละเรื่องเลยว่ะ
คนละเรื่องเลยใช่ไหม
ค่อยเหมือนมีโช้คหน่อย
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Alphard นะครับ AGH30 นะครับผมคันนี้ก็ใช้บริการหลาย ๆ อย่างของทางร้านนะครับ ตั้งแต่ติดตั้งแก๊ส LPG นะครับผม และก็remap ECU แล้วก็ service ต่าง ๆ รอบนี้เขามีปัญหาช่วงล่างมานะครับ คันนี้ลูกค้าเล่าว่าเซ็ตโช้คมาแล้วหลายชุดนะครับ แต่ยังไม่เจอ feeling ที่ต้องการนะครับ ผมเลย แนะนำชุดที่ติดตั้งเข้าไปวันนี้นะครับผมแล้วก็ เมื่อวานก็ทดลองรถผมแล้วเขาประทับใจก็เลยจัดเลยแสดงว่าเราชอบตรงกันแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดการติดตั้งของเรานะครับ ผมว่าเราได้ติดตั้งอะไรเข้าไปบ้างนะครับ นี่สวยงามแล้วนะครับคันนี้มีทำเบรกมาแล้วนะครับ อัปเกรดเบรกกับจานมาแล้ว แล้วก็ช่วงล่างไม่จบนะครับเห็นว่าเปลี่ยนมาหลายชุดแล้วล่ะ ตอนนี้ผมก็เลยแนะนำ ชุดนี้เลย Profender FIT นะครับพร้อม sway bar นะครับผม ชุด Profender FIT เนี่ยนะครับเขาจะออกแบบมาสำหรับรถเก๋งรถอเนกประสงค์ในแนวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม แล้วก็เป็นระบบโช้คแบบ monotube นะครับ ลูกสูบใหญ่พิเศษเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือซื้อไปครั้งเดียวมัน service ได้นะครับใช้ไปสักพักหนึ่งมีรั่วซึมมีปัญหามีอะไรมันสามารถซ่อมได้นะครับผม ที่ลูกค้าตัดสินใจเอาชุดนี้เลยนะครับ เพราะว่านี่เลย ไปลองขับไอ้คันนี้รถผมเองเป็นรุ่นเก่ากว่านะเป็นรุ่นเก่ากว่าของผมเนี่ยเป็น Alphard 20นะครับเขาลองขับแล้วเฮ้ย ทำไมรถรุ่นเก่ากว่าเขาเป็นแบบ หลายปีอยู่นะ แต่ว่า ช่วงล่างดีจังเลย ก็เลยแนะนำไปนะฮะ ก็เลยเสร็จผมเลย ลองรถผมเสร็จผมทุกคนนะครับ ว่าช่วงล่างเซตนี้มันจบจริง ๆ นะครับผม นะครับ แล้วก็ความสำคัญอีกอย่างนะฮะ สำหรับการ set up ช่วงล่างเนี่ย มันมี หลายจุดที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นคือการ set up sway bar อันนี้นะแม้มันมีการปรับระยะได้ ตัวเนี้ยมันสามารถตั้งระยะการทำงานของกันโคลงได้นะครับ ให้เป็นการ balance น้ำหนัก balance การทำงานของช่วงล่างสองฝั่งซ้ายกับขวาเนี่ย ให้มันสมดุลยิ่งขึ้นนะครับด้วยการปรับตั้ง sway bar ตัวนี้ก็จะมีเทคนิคการตั้งของทางร้านเป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับผมที่ผมทดลองกับรถผมเองแล้ว ผมว่ามันประสิทธิภาพมันดีขึ้นมาก กับไปแค่เปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ย ปรับตั้งดีๆเนี่ยดีมากเลยนะฮะ โอเคครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โช้คหลัง ตัวนี้เป็นกระบอกอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับผมเป็นระบบ monotube เหมือนกันนะครับ สามารถปรับความหนืดหรือปรับ rebound ได้ 16 ระดับนะฮะ นี่ปรับกันตรงนี้นะฮะก็ปรับไม่ยากนะครับเหมือนใส่ล้อเราก็ล้วงมาทางด้านบนนี้ สำหรับรุ่นนี้ปรับไม่ยาก ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆก็อาจจะอยู่ในรถนะฮะแต่รุ่นนี้ข้างหลังปรับไม่ยาก แล้วก็มีสปริงหลังนะสปริง progressive หลัง สามารถ ปรับ preload สปริงสูงต่ำ ตรงนี้ได้นะฮะข้างหลัง ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับสำหรับ Profender FIT ชุดนี้ ที่สำคัญหล่อมากนี่ฮะ หล่อมากจริงเดี๋ยวเรา ทำเสร็จก็จัดตั้งทรงนะครับคันนี้ตั้งทรงเป็นทรงเดิมตรงความสูง standard นะครับไม่ได้โหลดเพิ่มเดิมทุกอย่างนะฮะใส่โช้ค strut ปรับเกลียวเนี่ยไม่จำเป็นว่า คุณต้องเป็นรถแต่งรถโหลดอะไรอย่างนั้นนี่อยู่ที่การปรับตั้งนะฮะรถ standard ก็ทำได้นะครับผมแล้วก็ดีขึ้นมากด้วยนะครับ ก็เวลามันมีลูกเล่นเยอะๆเนี่ยมันสามารถปรับแต่งอะไรได้หลายๆอย่างทำให้มันได้ feeling ตามที่เราต้องการนะครับเพราะว่าตัวโช้คอัพเนี่ย ความพอใจของคนไม่เท่ากันจริงๆนะครับผมเลยต้องเอารถผมมาติดตั้งชุดที่ผมคิดว่าโอเคละแล้วก็ให้ลูกค้าไปลองนั่งกับผมก่อนนะครับถึงจะ ตอบได้ว่าคุณกับผมเนี่ย feeling คล้ายกันหรือเปล่าชอบเหมือนกันหรือเปล่าถ้าชอบเหมือนกันก็จัดครับถ้ายังไม่ชอบก็ลองดูชุดอื่นก็จะแนะนำกันไปเป็นเคสๆนะครับโช้คอัพไม่ได้บอกว่าชุดนี้ดีที่สุดนะครับแต่มันพอใจที่สุดสำหรับคนคนนี้ใช้คำนี้นะครับผม
เนี่ยพอวันนี้มานั่งเนี่ยเออเหมือนหลังมันนี่ละ
หน้ามันเชิดขึ้นมา ใช่ครับของเดิมพี่
ทิ่มละ
<coughs> รถผมวัดดูหน้ากับหลังตอนมามันเท่ากันเลย
เออ
มันเท่ากันเลยคือความสูงของล้อหน้าล้อหลังมันเท่ากัน ทีนี้ด้วย weight balance ของรถอ่ะมันไม่ควรเป็นแบบนั้น
ใช่หลังมันควรจะสูง
นะ หลังมันควรจะสูงกว่าสักหน่อยนึง
ใช่
อาจจะสองเส้นสองเส้นกำลังดี
เออ
ผมก็ตอนนี้เหรอผมจัดทรงให้ก็คือหน้าเท่าเดิม
ครับ
หน้าเท่ามาตรฐาน standard ครับแล้วก็หลังสูงขึ้นมานิดเดียว
อ่าอ่า
เพื่อชดเชยแล้วก็เรามีการติดตั้งแก๊สกันด้วย อาจจะมีน้ำหนักแก๊สอาจจะเกี่ยวก็เลยชดเชยให้ละตอนนี้หน้าหลังมันจะกำลังดี
อืม ครับ
เราขับรถเดี๋ยวเราจะรู้สึกว่ามันเทลงข้างหน้าหน่อยนึง
เออ ครับ
แล้ว พวงมาลัยพวกนี้มันจะ firm ขึ้น
อ่า
มันจะรู้สึกว่าพวงมาลัยกระชับขึ้นเพราะด้วย
ครับ
weight balance มันควรจะเป็นอย่างนั้นหน้าหลังมันไม่ควรเท่ากันเป๊ะ
อืม
ตอนมานี่เท่ากันเป๊ะเลยวัดแล้ว
ใช่
ใช่ใช่ครับ ส่วนคันเร่งก็ปรับให้ตึงขึ้นมาหน่อย
ครับ
ไม่ได้ตึงมาก
อ่าฮะ
ด้วยความเป็น CVT
เออ
แต่ว่ากระชับขึ้นพอสมควร
ครับ เออ
แบบนี้เนาะ
อืม ของเดิมต้องโอ้โห
มันจะยานๆหน่อยนึง
กด ลึก
อันนี้ยิ่งลึกยิ่งดึงขึ้นสะพานนะครับ
อืม
แต่ว่าต้นๆเดี๋ยวจะไม่ค่อยยุ่งกับมันเท่าไหร่เพราะอยากให้มันนุ่มอยู่
ครับ ครับ
ขับในเมืองลำบากถ้าคันเร่งไวนะครับ
ครับ โอ้ยช่วงล่างคนละเรื่องเลยว่ะ
คนละเรื่องเลยใช่ไหม
ค่อยเหมือนมีโช้คหน่อย
มันแน่นๆกระชับไปเลยครับ
ของเดิมมันเหมือน บอกไม่ถูก เหมือนกระดานอะไรของมันอ่ะบอกไม่ถูก
อืม
มันนุ่มๆแต่มันลั่นๆแห้ง
อืม อันนี้ดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนะ
ใช่ค่อยเป็นรถหน่อยไม่ใช่เกวียน
<laughs> โอเค กี่ชุดแล้วครับเนี่ย
สาม
เรายังไม่จบอะนะ
ครับ
เรายังไม่เจอที่เราชอบ เพราะว่าโช้คเนี่ย
มันแล้วแต่จริตคนเนาะ
ใช่ใช่เป็นแล้วแต่จริตคนให้เลยครับบางคนชอบบางคนไม่ชอบ
ครับ บางคนชอบแข็งไปเลย
บางคนว่าดีแล้ว
อะไรเงี้ย
ส่วนชุดนี้ที่เราติดตั้งเข้าไปก็ออกแนวกลางๆ
ครับ
ไม่แข็งนะแต่นุ่มนุ่มแล้วก็หนึบด้วย
ใช่
เนี่ยจังหวะจำเนี่ยข้างหน้ามันจะจำมันจะจุ๊บเดียวจบเลย ปึ๊บ
เออ
มันต้องอย่างนี้โช้ค
เออ งั้นงั้นข้างหลังจะแบบ
อ่า
แล้วตึงตัง
มันจะไม่จบในช็อตเดียว
ครับแล้วมันตึงตังด้วย
อืมเรื่อง
เออแม่งค่อยเป็นรถหน่อย แล้วพวงมาลัยแบบ กระชับดี
อืม นี่อยู่ที่การตั้งความสูงนี่มีผลนะครับมีผลกับพวงมาลัยโดยตรงเลย
มีไหม
โดยตรงเลยครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่รถหน้ากับหลังความสูงไล่กันใกล้กันมากๆครับ
ครับ
หน้ามันจะเบามันจะรู้สึกว่าเรียกว่าอะไรเดียววงเหวง
เออ
อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเราตั้ง balance มันดีๆหน้าหลังทรงดีๆเนี่ยมัน จะดูดถนนนะ
อืม
มันจะรู้สึกว่ารถเราดูดติดถนนไปใช่ใช่มีผลโดยตรงเลยครับ
เกาะอะเออ
เนี่ยเราโยกปุ๊บปั๊บปั๊บมันติดมือเราไปเลย
เออ
เออ มันรู้สึกรถดูดถนน มีผลหมดครับการเซ็ตพวกนี้
เนี่ยแล้วมันไม่มีเสียงแล้วไง
ใช่ครับคือเสียงตอนขับมันไม่มีแล้วครับ
อย่างเมื่อวานที่จ้ำนิดนิดจ้ำเจอตะเข็บถนนจะตักตักตัก ตัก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 อะไรเงี้ย
ครับ หายไปด้วยนะครับ
เออ
ตอนเข้าโค้งอย่างเงี้ยไม่แบบ
เออ
มันดีอ่ะ
เออ
ไม่มีดีดนะ
เออเฮ้ยของเนี่ย
ปกติมันจะเด้งสวนขึ้นมาดึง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 
เออเออ
ฝั่งเลนนอกอะครับ
ครับ
อันนี้ไม่มีเลย
นิ่ง
หายไปเลย
มันหาย
ใช่ใช่มันจะยุบมันก็ยุบไปเลยไม่ใช่แบบยุบยุบยืดยืดอยู่ตอนอยู่ในโค้ง
ใช่ แล้วมันไม่ดังแบบแปะแปะตึกตึกอะไรเงี้ย
หายไปหมดเลย
เออ
ตัวนั้นเป็นที่ การจังหวะเมื่อกี้ อยู่ที่การตั้งเขาเรียกว่าตั้ง sway bar
ครับ
ตั้งระยะ ลูกหมากกันโคลง
อ๋อ
นะครับผมชดเชยมุมให้มัน
รับกันได้นะ
นิ่งให้มัน balance กันสองฝั่งเพราะตอนที่เข้าโค้งอะครับ
ครับ
ฝั่งนอกเนี่ยจะยุบเยอะกว่าฝั่งใน
อ่าอ่า
พอมันยุบเยอะปุ๊บให้ตัว แขนกันโคลงอะช่วยรั้งไว้
ครับ
ตัวเนี้ยมันมีการตั้งระยะพวกเนี้ยมีผลหมดเลย
โอ้โห
มันจะเห็นผลครับเวลาถ้าเราตั้งถูกต้องอะอย่างเมื่อกี้ปุ๊บเข้ามาเนี่ย
ครับ เออ
เออมันจะรู้สึกว่ามันช่วยกันรั้งไว้สองฝั่ง
ใช่ใช่ ตอนแรกมันเหมือน เฮ้ยมันทื่อๆแล้วมันแบบ
มันเหมือนจะดึงดึงดึงอยู่ฝั่งหนึ่ง
อะไรของมัน
<laughs>
เออเออบอกไม่ถูกอ่ะเต้นเต้นอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วจะอ้วกอ่ะเต้นเต้นแล้วจะอ้วก
มี ใช่ใช่ มีผลเพราะว่าตัวเนี้ยมันตั้งได้แต่ว่าโดยมากถ้าเป็นโช้คเดิมมันจะเป็นแกนตายตัวครับ
เขาไม่รู้อ่ะ อ๋อ
มันตั้งระยะตายตัว
ครับ
เราก็เราตั้งได้แล้วเราก็หามุมที่ดีที่สุด
เฮ้ยไม่น่าเชื่อตอนแรกผมยังกลัวว่า Profender จะแข็ง
ไม่แข็งครับเป็น
เออกลายเป็น
มันเป็นความเชื่อผมก็เคยเชื่ออย่างนั้นนะ
แน่น เออ
ผมเคยเชื่อว่าโช้ค monotube เนี่ย มันต้องแข็งอ่ะมันลูกสูบมันใหญ่
เออ อ่า
ลูกสูบใหญ่ กระบอกก็เป็นกระบอกชั้นเดียว
ครับ
การเคลื่อนตัวมันน่าจะยากเราเข้าใจมันต้องแข็งเฮ้ยแต่พอเรามาใช้เองมันไม่ใช่อะ
เออ เออ
เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้เขาไปไกลเลย
เฮ้ยงง
<laughs> นุ่มเฉยเลย
เออกลายเป็นนุ่มๆแน่นๆไม่ใช่แข็งกระด้างแล้ว
อืม ครับ
พวงมาลัยกลายเป็นคมไปเลย
มันก็ ใช่ครับ
เออฮะ
อันนี้คือ step พื้นฐานยังไม่ revalve นะครับ มันยัง revalve ได้อีกนะ
ฮะ
ใช่ครับ
รีวาวได้อีกเหรอ
ได้แต่ว่านี่ผมก็ไม่ต้องหรอกผมว่า
เอาพื้นพื้นก่อน
เอาพื้นคือเวลาผมขายโช้คผมจะบอกพี่เอาแบบมาตรฐานโรงงานเขาก่อน
อ่าอ่า
ว่าเราถูกจริตหรือยัง
ครับ
ถ้าเราถูกจริตกับมันแล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันแต่ถ้าเราขาดขาดเกินเกินอยู่ก็เดี๋ยวเรามาแก้ที่วาล์วแก้ที่แรงดันแก๊ส
อ่าอ่า ครับ
แก้ที่การปรับตั้ง rebound อะไรพวกเนี้ยอันนี้ผมตั้งแบบที่ ผมชอบให้ก่อนเพราะเมื่อวานพี่ลองนั่งรถผมแล้วพี่ชอบแบบรถผม
ครับ ใช่
ผมก็เลยตั้ง step คล้ายๆกัน
ครับ
ไปให้ก่อนเพราะว่าดูแล้วจริตน่าจะคล้ายๆกัน ก็เลยเซตแบบนี้เนียนครับอันนี้คือ
โอ้แต่มันเนียนนะ
step ประมาณรถผมที่ใช้อยู่
ครับ
คันที่ลองเมื่อวานนะครับ
เนียนเลยนะคิดว่าจะแข็ง
ไม่แข็งครับเดี๋ยวเราชิดขวาเลยดีกว่าครับ
เมื่อวานผมก็ยัง เอ๊ะบอก Profender มันจะแข็งหรือวะ
เดี๋ยวเราไปลองถนนหยาบๆกันหน่อย ไม่แข็ง
เฮ้ยไม่แข็งเว้ยเฮ้ย
<laughs> นุ่มเฉยเลย
คนละเรื่องเลยนะ หน้านิ่ง มันเปลี่ยนอะ
อืมครับ
เปลี่ยนแบบ รู้สึกเลยอะ เนี่ยเมื่อวานตอนลองมันปักปัก
ใช่ใช่มันจะมีเสียงตักๆอยู่ข้างหลัง
ตักตักอักอัก อืม
อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรข้างหลังแค่เปลี่ยนโช้คแล้วก็ไล่ พวกน็อต
ครับ
ที่มันเกี่ยวข้องตรงนั้นนะเพราะว่าลองเช็คแล้วมันไม่มีบูทไม่มีชิ้นส่วนอะไรหลวมก็เลยไม่ได้เสนอเปลี่ยน
ครับ
ลองว่าเออเดี๋ยวลองเซ็ตติดตั้งให้เสร็จเซ็ตให้เสร็จแล้วลองไปขับก่อน ปรากฏว่าขับแล้วหาย
เออ
<laughs> ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าหายเพราะอะไรไอเสียงอ่ะ
เออแปลก
ใช่ใช่แต่ก็หายเลยอาจจะโช้คด้วยก็ได้ครับ
เงียบไปเลย
โช้คแล้วก็สปริงก็มีการหนุนยูรีเทนมา
ครับ
อาจจะข้อต่อมันเยอะอาจจะมีเสียงได้นะครับก็เอาออกหมดเลย
เอาออกใช่ไหม
เอาออกหมดเลยใส่เป็นชุดนี้มันมาเต็มชุด
เออ
ก็เลยใส่ไป
โอ้
ครับ
เออคนละเรื่องเลย
อืม
ไอ้ที่ตีปัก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 หาย
ครับ
แล้วเหมือนมันมีโช้คแล้วอะ
อืมใช่ครับมันเลย
ของเดิมเหมือนมันไม่มีอะ
มันย้วยๆยังไงไม่รู้
เหมือนใช้แต่สปริงอะ
อืม ไม่แข็งครับ
นั่งตึกตักตึกตักจะแข็งปะวะ
ผมบอกเมื่อวานว่าดีกว่ารถผมรถผมแข็งกว่าอีก
เออ เออ
ของผม body มันเก่ากว่าครับ
ครับ
ใช่ครับ อันนี้มันยังนุ่มอยู่
ไอ้นี่กลายเป็นเนียนฮะ
<laughs> เนียนกว่ารถผมครับ
ครับ
ไม่ได้จะขายของอะไรขนาดนั้น
ไอ้ ไอ้นั่นก็โอเคนะ
โอเคครับ
ไอ้ 20นี่ถือว่าโอเคแล้วนะ
20นี่ถือว่าดีมากนะครับคันนั้นอะ
เออ
แต่ว่าถ้าเรามาเทียบ30เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าคนที่ขับ30มาสักพักแล้วไปนั่ง20จะรู้สึกว่ามันหึ่งหึ่งใน
เออ ครับ นึกนึก
มัน
นิดนิดนิด
มันจะรู้สึกว่าเสียงมันดัง
ครับ นิดนิด
ใช่ใช่ เหมือนผมขับ20แล้วผมมาขับ30 30จะเงียบกว่าเยอะเลย
เออ
ความเงียบของห้องโดยสารแล้วก็
ครับ
ช่วงล่างอะไรเงี้ย ช่วงล่างที่มีอายุแล้วแบบ
ครับ
ใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ไม่ใหม่มาก16ก็2016
ใช่
2016ก็หลายปี
ไม่ใหม่นะ
ไม่ใหม่ไม่ใหม่มาก แต่ก็ใหม่กว่าคนละ gen
ครับคนละเจนนะนี่
ใช่ ช่วงล่าง20มันยังเป็นคานอย่างที่บอกข้างหลัง
คนละระบบฮะนี่
ใช่ ข้างหน้าเหมือนนะครับ แต่ข้างหลัง
ครับข้างหลังไม่ใช่
ข้าง 20มันเป็นคาน
ครับ
30เป็น multi-link ละ
ครับ
multi-link ถ้าเราเซตดีๆ มันจะนุ่มกว่า
ครับ
มันจะนุ่มกว่า
เออนุ่มกว่าจริง
ใช่
ว่า20ดีแล้วนะเฮ้ยไอ้นี่มันเออคนละเรื่องเหมือนกันนะ
นุ่ม ดีกว่าครับ ดีกว่า นี่บอกเลยดีกว่าจริงๆ
อืม ได้อยู่
เนี่ยถนนคอนกรีตเราลอง
เออ หายละ
ไม่ขึ้นเลย
เออ
ไม่มีแรงสั่นขึ้นมาเลยถนนคอนกรีต
ครับ หายละ
หาย มันไม่ตึ๊ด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 
ใช่
ทั้งที่แบบก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราใส่สปริงนุ่มมานะ
ครับ
เราใส่สปริงนุ่มมามันไม่น่ามี
ใช่
แต่กลายเป็นว่าไอ้นี่หายเนียนกว่า
ยังมีเออเอออะไรของมันวะ
แต่ตอนนี้นะครับพี่ก็สามารถปรับเพิ่มได้นะครับ
ครับ
ปรับ rebound มันจะมีอยู่ 16 ระดับ ก็น่าจะเหมือน Tein แหละ
ครับ
เหมือนกันเลยตำแหน่งการปรับอะไรเหมือนกันเลย
ครับ
อันนี้ผมก็ปรับไว้กลางๆทั้งหน้าทั้งหลังหน้าเนี่ยผมปรับไว้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
หน้าครึ่งหนึ่งแล้วก็หลังต่ำกว่าครึ่งอยู่2เบอร์
ครับ
คือไปทาง เขาเรียกว่าไปทางหนืดไปทางแข็งนี่คือปรับแข็งแล้วนะครับ
นุ่ม ครับ ครับ
ยังเอานุ่มได้อีก
อ๋อนี่แข็งแล้วเหรอ
นี่คือแข็งกว่าตรงกลางอยู่2เบอร์
โอ้นี่แข็งแล้วเหรอ
นี่แข็งกว่าครับ
โอ้เนียนว่ะ
ครับเราสามารถปรับไปทางนุ่มได้แต่
ครับ
ผมชอบหลังให้มัน
แบบนี้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันต้องแข็งกว่าหน่อย
หนึบ ให้มันหนึบกว่าหน่อย
ครับ
หลังมันจะหนืดกว่าหน้าอีกนิด
ครับ
เผื่อบรรทุกเผื่ออะไรเงี้ยเพราะว่ารถ Alphard น้ำหนักข้างหลังมันเยอะ
เยอะ
เพราะมันยาว
ครับ
มากท้ายมันยาวคานมันยาวมากแล้วโช้คหลังมันรับภาระเยอะผมก็เลยจะชดเชยข้างหลังหน่อยนิดนึง
ครับ
กำลังดี นั่งได้ แต่ถ้าเต็มรถเอาขึ้นอีกสัก2เบอร์
ครับ
ให้แข็งขึ้นอีก แต่ถ้าประมาณ4คนใช้ได้เลย
ครับ
2คนก็จะรู้สึกว่าหลังจะหนืดๆกว่านิดนึง
อืม ได้นะ Profender โอเคเลย